มากราบไหว้ขอพรนะครับ ผ่านมาทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ พระพุทธบาทภูพานคำเป็นจุดงานที่ตักบาตรเทโวที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่จะเดินลงจาก ชั้นนี้ฮะลงไปข้างล่าง ตักบาตรเทโวที่ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อยู่บนยอดภู มีพญานาค สองตัวนะครับ เป็นองค์ใหญ่มากครับ นี่ฮะ รอบข้างจะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เดินขึ้นไปขอพรกราบไหว้ด้านในกัน สาธุสาธุนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย มีมุมสูงมากครับ ผ่านมาได้นะครับขอนแก่น เมืองน่าเที่ยว จะเป็นยอดภูเป็นเขื่อน นะฮะ ดู มุมครับ บนยอดภู พุทธบาทภูพานคำ นี่จะเป็นตัวอำเภอ ตัวอำเภอ จะเป็นองค์ใหญ่นะครับ มีงานที่ดังๆก็งานตักบาตรเทโว ตักบาตรเทโวเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะของทุกปีนี้จัดใหญ่มากครับ สาธุสาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ